ในส่วนของการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ในแบบฝึกหัดของหนังสือสสวทเนี่ยตัวเนื้อหาตัวนี้นะครับก็จะมีการลักษณะของการปูพื้นฐานให้นักเรียนได้เข้าใจไปพร้อมๆกัน อย่างเช่นหัวข้อแรกนะครับ หรือในตัวแบบฝึกหัดที่ 1.1 กไก่ตัวหัวข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเขียนความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้ง3นะครับของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ แน่นอนว่าความสัมพันธ์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับที่โจทย์กำหนดให้เราเขียนหรือแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวตัวนี้ นั่นก็คือสูตรของพีทาโกรัสนะครับหรือความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่เราควรจะทราบ ซึ่งแน่นอนว่า ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจหรือทำความรู้จักกับตัวทฤษฎีบทเล็กน้อยเนาะปกตินะครับเท่าที่เรา ทราบนะครับว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับรูปของสามเหลี่ยมมุมฉาก วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยฉากเท่าไหร่นะฮะก็ลองพิจารณากันดู ในส่วนของทฤษฎีบทที่อยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ยนะครับเขาจะกล่าวถึง ด้าน3ด้านของรูปสามเหลี่ยมที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับตัวนี้ ตัวที่เห็นนะครับเราก็จะมีการกำหนดความยาวของด้านแต่ละด้าน โดยเขาก็จะกำหนดประมาณนี้นะครับ ตัว A ตัว B ตัว C โดยประมาณนี้ ซึ่ง A กับ B เนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะสลับตำแหน่งกันได้ก็คือ A อาจจะมาอยู่ข้างล่างแล้ว B มาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัว C เนี่ยส่วนใหญ่เป็นการกำหนดชัดเจนว่าให้ C เนี่ยเป็นด้านที่ยาวที่สุด หรือที่เราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆทุกคนได้เริ่มเรียนเนื้อหานี้นะครับ ก็จะพบว่าด้านบริเวณสีน้ำเงินที่คุณครูทำเครื่องหมายตรงนี้นะครับ จะเป็นด้านที่มีความยาวที่ยาวที่สุดในรูปสามเหลี่ยม มุมฉาก เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้นะครับ เราจะต้องมาพิจารณากันว่าในความสัมพันธ์หรือในรูปนะครับ สิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือว่าปกติถ้าเป็นทฤษฎีพีทาโกรัสเนี่ยความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเอาด้านที่ยาวที่สุด นั่นก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมายกกำลังสองเนี่ยนะครับ จะมีขนาดของ ด้านนะครับที่ยกกำลังเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองก็คือด้านประกอบมุมฉาก 2 ด้านนี้นะครับยกกำลังสองแล้วเอามาบวกกันนั่นเอง อันนี้เป็นความสัมพันธ์เบื้องต้นนะครับที่เด็กๆม.2 ทุกคน เป็นพื้นฐานเลยนะครับที่เราควรจะต้องทราบโดยนะครับยึดจากการพิจารณาที่รูปนี้นะหมายถึงว่าถ้ารูปแบบออกมาในลักษณะที่ C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากความยาวที่ยาวที่สุดก็คือ C ก็จะยกกำลังสองอยู่แบบเขาเรียกว่า stay alone นะครับโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่ <laughs> ประมาณนี้โอเคไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเรามาลองพิจารณานะครับในแต่ละข้อที่จะเป็นความสัมพันธ์ เราต้องหาให้ได้ก่อนเนาะอย่างข้อ1เนี่ยเราต้องหาให้ได้ก่อนว่า ด้านที่ยาวที่สุดคือบริเวณหรือด้านไหนนะครับแล้วเราก็จะเอาด้านนั้นแหละมาเขียนเป็นความสัมพันธ์ออกมานะครับโอเคนะเพราะฉะนั้น บริเวณตำแหน่งแบบนี้นะครับที่เราพิจารณากันเราก็จะได้ว่าถ้าเด็กๆพิจารณานะครับข้อนี้เราจะเห็นว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือบริเวณ x ก็คือตัวอักษร x หรือด้าน x เหตุผลที่เขายาวที่สุดเพราะว่าตรงนี้เป็นด้านที่เรียกว่าเป็นด้านตรงข้าม กับมุมฉากนี่คือมุมฉากถูกต้องไหมฮะเพราะด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็คือ x เนี่ยยาวที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะเอาด้านที่ยาวที่สุดมายกกำลังสองครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของข้อแรกก็คือ x เนี่ยต้องยกกำลังสอง จะมีขนาดเท่ากับด้าน ประกอบมุมฉากที่ยกกำลังสองแล้วบวกกันเพราะฉะนั้นด้านที่เป็นด้านประกอบมุมฉากก็คือด้านตัว c หรือตัว z นะครับกับตัว y เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้นะครับเราก็จะได้ว่าตรงนี้ก็คือตัว y กำลังสอง บวกกับตัว z ยกกำลังสองแบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่1นะครับคำตอบของเราก็ได้ความสัมพันธ์ออกมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองโอเคนะ ต่อไปนะครับมาดูที่ข้อที่2ไปอย่างเร็วๆเนาะเพราะประเด็นนี้ไม่ได้ยากอะไรมากนักนะครับ ตัวนี้จะทำให้เด็กๆทุกคนนะครับได้เข้าใจถึง ประเด็นก็คือเราต้องหาด้านที่ยาวที่สุดเช่นเคย แน่นอนว่าด้านที่ยาวที่สุดจะต้องเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากจากกรณีนี้นะครับเราจะได้ว่าตัว F เป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนี่คือมุมฉากถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือตัว F นั่นเองเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของข้อนี้ของเรานะครับก็คือการที่เรานั้นเอา F มายกกำลังสองนะครับไว้ฝั่งซ้าย F ยกกำลังสองจะต้องมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก2ด้านนะครับบวกกันนั่นก็คือด้าน G กับด้าน H นั่นเองเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะกลายเป็น G กำลังสองบวก H กำลังสองแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณครูขาเอา h ยกกำลังสองขึ้นก่อนได้ไหมหมายความว่าให้เป็น h ยกกำลังสองบวก g กำลังสองได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าบริเวณนี้นะครับ ตัวเลขหรือตัวที่เรามาคำนวณเนี่ยก็จะมีสมบัติของการสลับที่การบวก a บวก b ย่อมมีค่าเท่ากับ b บวก a โดยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้หรือบริเวณนี้นะครับก็จะสามารถตอบได้ว่า f ยกกำลังสองเท่ากับ g ยกกำลังสอง บวก h ยกกำลังสองมันเดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ให้เลยก็แล้วกันเนาะหรือเราอาจจะเป็นลักษณะของการเขียนว่า f ยกกำลังสองเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ h ยกกำลังสองบวก g ยกกำลังสองก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเอง โอเคนะครับ ไปต่อในข้อที่3กันเลยนะครับข้อนี้สัญลักษณ์หรือตัวอักษรอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวยังไงเราค่อยๆพิจารณาไปพร้อมกัน ข้อนี้ สิ่งที่เราต้องมองก็คือสามด้านนี้นะครับด้านไหนเป็นด้านประกอบมุมฉากนะ ด้านไหนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากซึ่งเราจะเห็นว่ามุมฉากเนี่ยสัญลักษณ์เขาชัดเจนว่าอยู่บริเวณนี้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นบริเวณด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากก็คือบริเวณนี้ซึ่งมันก็คือตัวแปร s เขียนตัวใหญ่ๆก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับถ้าเรารู้ว่าตัวแปร s หรือด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่บริเวณใดเราก็จะได้ความสัมพันธ์ของเขาก็คือเอา s นะครับตัวนั้นมายกกำลังสองต้องมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก2ด้านที่ยกกำลังสองแล้วเอามาบวกกัน ด้านตัวนี้คือ r นะครับส่วนฝั่งนี้คือ t เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัวนี้ก็คือ t กำลังสอง นะครับบวกกับ ผม <laughs> โทษทีตัวนี้ เราเขียน r ใช่ไหมนะครับแต่คุณครูไปอ่าน t โทษทีเป็น r กำลังสองนะครับบวกกับ t ยกกำลังสองแบบนี้หรือใครอยากจะเขียนเป็น t กำลังสองขึ้นก่อนนะครับแล้วค่อยบวก r กำลังสองก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นเองโอเคนะครับ สังเกตว่า3ข้อ หรือแบบฝึกหัดข้อที่1ชุดนี้น่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจหรือว่าไม่ได้มีความยุ่งยากเนาะเราสามารถที่จะพิจารณาได้นะครับข้อ4นี่มุมฉากอยู่นี่ลากปื๊ดตัว p คือตรงข้ามมุมฉากถูกต้องไหมครับดังนั้น p กำลังสองย่อมมีความสัมพันธ์ก็คือตัวนี้เป็นตัว r ใช่ไหมตัวนี้คือตัว q นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ก็คือ p กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ r กำลังสองบวก q กำลังสองหรือความสัมพันธ์ตัวนี้อาจจะเป็น p กำลังสองบวก r กำลังสองก็ได้นะครับในบริเวณฝั่งขวาสามารถสลับตำแหน่งสลับที่กันได้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในข้อที่2กันเลยนะครับ ข้อที่2ไหลๆเลยเนาะข้อนี้นะครับเด็กๆจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยเขากำหนดให้เราหาเลยครับเขาบอกว่าจำนวนที่กำหนดให้แต่ละข้อต่อไปเนี้ยเป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจงหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฝึกให้เราได้เริ่มนะครับเอาความสัมพันธ์ของพีทาโกรัสเข้ามาคำนวณในส่วนของการพิจารณาคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตพาพวกเราค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับทำไปทีละสเต็ปให้พวกเราได้เห็นภาพกันละกัน แน่นอนว่าถ้าเรานำสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับมาวาดเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากคุณครูขออนุญาตวาดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากในลักษณะเดียวกันทั้งหมด นะครับแบบนี้ก็แล้วกันนะเพื่อให้ได้เห็นภาพคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะเห็นว่าเรามี9กับ12ซึ่งโจทย์เนี่ยบอกว่าเป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉากแน่นอนว่า ตรงนี้นะครับเป็นด้านของด้านประกอบกับมุมฉากเขาให้เราหาด้านนะครับที่ยาวที่สุดเพราะฉะนั้นในนี้สมมุติว่าคุณครูให้เป็น x ก็แล้วกันเนาะ เราจะหาค่า x นั่นเองเพราะแน่นอนว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหรือที่ผ่านมาจากข้อที่1เราก็จะพบว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเขียนเป็น x กำลัง2ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากที่ยาวที่สุดนะครับยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับด้าน ที่เป็นด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วบวกกันนั่นก็คือเอา 9 ไปยกกำลังสองบวกกับเอา 12 ไปยกกำลังสองแบบนี้โอเคไหมครับจากนั้นเราก็จะหาค่า x นโดยการที่เราก็ยกกำลังสองของ 9 ดูนะครับ9กำลังสอง 9 9 8 11 บวกกับ 12 ยกกำลังสองก็คือ 12 12 เป็น 144 นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราก็จะได้ตัวเลขออกมา 1 ตัวนะครับที่เรามารวมกัน ในที่นี้คุณครูอาจจะต้องใช้เครื่องคำนวณช่วยเล็กน้อยนะครับเพื่อความรวดเร็วในการพิจารณาช่วยลูกนักเรียนเนาะแต่เวลาที่เราไปฝึกทำนะครับให้พวกเราต้องลองคำนวณมือด้วยเนื่องจากว่าถ้าเราไม่ลองฝึกเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่รู้หรือไม่ได้ประมาณตัวเองเลยว่าเอ๊ะระดับพื้นฐานหรือการคำนวณของเราเนี่ยนะครับอาจจะมีข้อบกพร่องในส่วนใดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในส่วนนี้อยากให้พวกเราได้ลองฝึกคำนวณมือด้วยตนเองนะครับเพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้มีความแม่นยำในการพิจารณามากขึ้นข้อนี้เราจะพบว่าสิ่งที่เราคำนวณได้คือ225เนี่ยนะฮะก็คือ x ยกกำลังสอง แต่โจทย์ไม่ได้ต้องการให้เราหา x ยกกำลังสองโจทย์ให้เราหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากซึ่งมันมีค่าคือ x เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหาค่า x นะครับโดยวิธีการก็คือเราต้องการหา x เราก็ใส่ square root หรือการถอดรากหรือการหารากที่2ของ225นั่นเองซึ่งเราจะพบว่านะครับ225เนี่ย ก็คือ25คูณกัน2ตัวภายใต้เครื่องหมายราก ที่เป็นรากที่2นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะครับนั่นก็คือตัวเลข2ตัวที่คูณกันที่เหมือนกันคูณกันนะครับถอดรากออกมาก็จะเป็นตัวเลขที่เป็นคำตอบของเราก็คือตัวเลขนั้นเลยเพราะฉะนั้นคำตอบของ x ข้อแรกนะครับก็คือ25นั่นเองโอเคนะครับ คุณครูไม่ได้อธิบายให้พวกเรางงใช่ไหมฮะ <laughs> ไม่น่าจะงงเนาะเดี๋ยวเราตามกันไปเร็วๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในข้อถัดมา รูปมันอาจจะไม่สวยงามมากนักก็ต้องขออภัยด้วยนะครับข้อที่2คุณครูยังยึดมุมมองของการมองรูปในลักษณะนี้นะครับแน่นอนว่า20กับ21ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะลองพิจารณาให้ด้านไหนยาวกว่าเราก็แทนลงไปในด้านประกอบมุมฉากแต่ด้านที่ยาวที่สุดคุณครูให้เป็น x ไว้ก็แล้วกัน นะครับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น x ความสัมพันธ์ก็ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิมก็คืออะไรครับเอามาเขียนเด็กๆทุกคนน่าจะตอบได้แล้ว x กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ20ยกกำลัง2บวกกับ21ยกกำลัง2แบบนี้นั่นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการพิจารณาของเรานะครับตัวนี้20ยกกำลัง2ก็คือ400นะครับบวกกับ21ยกกำลัง2นะครับก็คือ441นั่นเอง นำ2ตัวนี้มารวมกันนะครับก็จะได้เป็น800เท่าไหร่ครับนี่841เนาะ ก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็น x ยกกำลัง2เท่ากับ 841 โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเด็กๆทุกคนนะครับก็ต้องไปพิจารณานะครับหรือหาคำตอบกันนะครับว่าคำตอบของเราเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหม ทีนี้เราก็จะลองมาพิจารณาหาตัวเลขนะครับว่าถ้าเราต้องการหา x ก็คือการถอดรากของ 841 แบบนี้ นะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาพิจารณานะครับลองดูซิว่าตัวเลข 2 ตัวนี้ที่คูณกันคือเท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับแน่นอนว่าบางทีถ้าเราไม่เคยฝึกเลยเนี่ยเราอาจจะหาตัวเลขตัวนั้นไม่เจอเนื่องจากตัวนี้เป็นจำนวนที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็คือ 29 คูณกัน 2 ตัว ได้ 841เพราะฉะนั้นถอดรากก็จะมีค่าเท่ากับ 29 นั่นเอง โอเคนะครับ ผ่านไป 2 ข้อในหัวข้อที่ 2 นะครับ เดี๋ยวคุณครูไปข้อที่ 3 ต่อเลยเนาะสำหรับในข้อที่ 3 นะครับนั่นก็คือข้อนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูวาดรูปอีกครั้งหนึ่ง ออกมาแบบนี้นะครับ แน่นอนว่า 3 กับ 1.25 เนาะเพราะฉะนั้นตัวเลขในการคูณเราก็อาจจะต้องเป็นทศนิยมนิดนึงคุณครูกำหนดยังให้ตัวนี้เป็น x เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีการเขียนนิดนึงเพื่อให้มันไม่ปนไปกับข้อแรกเนาะเดี๋ยวยกขึ้นไปบริเวณด้านบนเพิ่มเติมนิดนึงกันแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของข้อที่3นะครับแน่นอนว่า เราต้องการหาค่า x ยก x แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเอา x กำลัง2นะครับมาเท่ากับ3ยกกำลัง2บวกกับอะไรครับ 1.5 ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้ แน่นอนนะครับการยกกำลังตัวนี้นั้น3ยกกำลัง2 3คูณ3เป็น9บวกกับ 1.25 นะครับ 1.25 คูณ 1.25 เนาะยกกำลัง2ก็คือการคูณกัน2ตัว นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราตัวนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.5625 ประมาณนี้ ทุกคนลองค่อยๆไล่ตามเลยนะเราเอา2ตำแหน่งนี้นะครับเอา9มาบวกกับตัวที่เราคิดคำนวณไว้เมื่อสักครู่นะครับเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 10.5625 แบบนี้ซึ่งเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างยากเนาะหมายถึงว่าค่อนข้างหนักเลยแหละนะครับถ้าเราจะลองพิจารณาตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ถ้าเราลองถอดรากนะครับหรือใส่ square root ให้เขา นะครับเพื่อหาคำตอบที่ออกมาของค่า x นะครับ ตัวนี้คุณครูใช้เครื่องคำนวณเนาะในการพิจารณาช่วยนะครับ ซึ่งมันก็คือการถอดรากของ 10.5625 นะครับตัวนี้นะซึ่งคำตอบมาจะได้เป็น 3.25 นั่นเองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็ถือว่าตัวเลขมันค่อนข้างที่จะถือว่าค่อนข้างคิดคำนวณยากพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตรงนี้อยากจะให้พวกเราทุกคนได้ตรวจสอบนะครับว่าสิ่งที่เราคำนวณเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าด้วย โอเคไหมครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับเรามาดูในข้อที่4นะครับข้อที่4เดี๋ยววาดรูปอีกนิดนึงเช่นเคยนะครับเพื่อให้เราไม่หลงประเด็นเนาะว่าเราต้องการหาสิ่งไหนนะครับ ถ้าสมมติคุณครูลองเปลี่ยนลักษณะของการวาดเล็กน้อย พวกเราจะพอเข้าใจไหมเอ่ย ซึ่งคุณครูลองวาดอย่างนี้นะ ไปทางนี้นะครับ <laughs> แบบนี้ มุมฉากก็ต้องอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ก็คือด้านที่ยาวที่สุดคุณครูยังให้เป็น x อยู่นะครับ แล้วด้านประกอบตัวนี้เป็น 0.8 กับ 1.5 โอเคไหม ทีนี้ในการพิจารณาลักษณะนี้นะครับมันก็จะมีการหาอยู่2วิธีหมายความว่า ถ้าเราลองพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นความสัมพันธ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เขาอาจจะยังให้เราแค่พิจารณา ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการก็คือต้องคิดแบบทื่อๆนี่แหละก็คือคิดไปตามที่เป็นความสัมพันธ์ของเขานะครับตัวนี้นั้นเดี๋ยวคุณครูใช้สีชมพูเนาะ x กำลัง2จะมีค่าเท่ากับ 0.8 ยกกำลัง2บวกกับ 1.5 ยกกำลัง2แบบนี้ โอเคนะครับตัวนี้เดี๋ยวใส่วงเล็บนิดนึงนะครับเพื่อให้เราเข้าใจว่านี่คือจำนวนหนึ่งทั้ง2ตัวก็คือ 0.8 กับ 1.5 ตัวนี้นะ เอา2ตัวนี้นะครับมายกกำลัง2ครับ8 8 64 0.8 ยกกำลัง2จึงกลายเป็น 0.64 แบบนี้นะครับ 1.5 คูณ 1.5 คำตอบที่ได้ต้องเป็น เท่าไหร่นะ 2.25 ถูกต้องไหมครับโดยประมาณนี้น่าจะถูกต้องแหละนะครับเอาตัวเลข2ตัวนี้มาบวกกันนะครับหรือมาพิจารณารวมกัน 0.64 นะครับเราพิจารณารวมกับ 2.25 ออกมาก็จะได้เท่ากับ 2.89 ถ้าใครเรียนเรื่องเลขยกกำลังหรือกำลังสองมาพอสมควรเราจะพบว่า289 นะครับก็คือ 17 คูณ 17 เพราะฉะนั้นถ้า 2.89 นะครับน่าจะหมายถึง ตัว 1.7 คูณ 1.7 นั่นเอง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณครูเขียนตัวนี้ใหม่นะครับตัวนี้เขียนเป็นการหารากที่2ของ 2.89 ซึ่งมีค่าเท่ากับ square root 1.7 คูณ 1.7 ข้างในแบบนี้จึงถอดรากออกมาได้ 1.7 นั่นเองโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในข้อที่5กันนะครับในข้อที่5บริเวณนี้นั้นนะครับเมื่อสักครู่นั้น เดี๋ยวเราจะต้องพยายามเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้2เศษ2ส่วน5เรามองเป็น2แยกบวกกับ2ส่วน5ได้ นะครับซึ่งตัวนี้เราก็จะได้ว่ามันก็คือ2บวกกับ2ส่วน5ก็คือ 0.4 ถูกต้องไหมครับงั้นทั้งรุ่นหรือทั้งก้อนนี้ก็คือ 2.4 นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ 2.4 กับ 7 นะครับ ดังนั้นถ้าเราเอามาพิจารณา ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะครับเราก็จะได้เป็นตรงนี้คือ 2.4 ด้านนี้คือ 7 นะครับแล้วก็ให้เป็น x เพราะฉะนั้นคำตอบของตัวนี้ก็คือ x กำลัง2ครับจะมีค่าเท่ากับ 7 ยกกำลัง2บวกกับ 2.4 ยกกำลัง2ให้ 7 ไม่เท่าไหร่ถูกต้องไหม7 7 49 เราพอเข้าใจได้แต่ 2.4 ล่ะนะครับเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปพิจารณาร่วมกัน เราก็จะพบว่า 2.4 นะครับ คูณกับ 2.4 คำตอบก็คือ 5.76 นะครับตัวนี้นะ 5.76 ได้ 5.76 ปุ๊บนะครับเราก็เอาไปบวกกับ 49 ก็จะได้ออกมาเป็น 54.76 ตัวนี้นะครับนี่คือคำตอบของค่า x กำลังสองและแน่นอนว่าถ้าเราต้องการค่า x เฉยๆใช่ไหมครับเราก็จะต้องถอด square root 54.76 ออกมาก็จะเป็นตัวเลขนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามหรือเปล่า 54.76 76 ลองพิจารณาแล้วนะครับสวยงามอยู่ก็คือได้ 7.4 นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่5นะครับก็คือ 7.4 นั่นเองโอเคนะครับ ไปต่อครับต่อไปมาดูในข้อที่ 6 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของการเฉลยบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกนะครับต้องพิจารณาที่4เศษ1ส่วน2ก่อน4เศษ1ส่วน2นะครับก็คือจำนวนคละเป็นการคละกันระหว่างตัวเลขจำนวนเต็มก็คือ4บวกกับ1ส่วน2 1ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งหรือ 0.5 นั่นเองเพราะฉะนั้นเต็มของตัวนี้ก็คือ 4.5 โอเคไหมครับถ้านั้นดังนั้นถ้าเราจะพิจารณาร่วมกันตัวนี้นะครับมองเป็นรูปสามเหลี่ยมไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็มองว่ามีตัวเลขก็คือ 2.4 อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ 4.5 แบบนี้นะความสัมพันธ์แน่นอนก็จะคือ x ที่ด้านยาวที่สุดใช่ไหมครับ x กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับที่ 2.4 ยกกำลังสอง บวกกับ 4.5 ยกกำลังสองแบบนี้นะครับ 2.4 ยกกำลังสองครับ 2.4 คูณ 2.4 เมื่อกี้เราหาไว้แล้ว ก็คือ 5.76 4.5 นะครับเรามาพิจารณาตรง 4.5 กัน 4.5 คูณกับ 4.5 ออกมาเป็น 20.25 ตัวนี้นะ ได้ 20.25 นะครับเอาทั้ง2ตัวเลขนี้มารวมกันนะครับตัวนี้นะ บวกรวมกับ 5.76 นะครับก็จะออกมาเป็น 26.01 นะครับ 26.01 ตัวนี้ ลองเอามาถอด square root นะครับเพื่อหาคำตอบเลยนะ ก็จะได้ตัวนี้คือ x กำลังสองนะครับดังนั้น x เดียวก็ย่อมมีค่าเท่ากับ square root 26.01 ขออภัยนะครับตรงนี้ เนื่องจากพื้นที่เขียนไม่เพียงพอเนาะก็จะหาค่าได้ออกมาเป็น 5.1 พอดีเป๊ะเลยนะครับงั้นคำตอบของข้อที่ 6 ข้อนี้จึงตอบ 5.1 นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับฝากให้เด็กๆทุกคนได้ลองพิจารณาร่วมกัน คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ